ทำนะโอเคครับได้หยิบมาส่วนของสองสองแลกหนึ่งของจุดนี้ครับผมครับจะเป็นสองแลกสองจุดนี้ ผมครับ แทงไปผมหนึ่งทีผมโอ้โห ไทย โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะผมอยู่กับผม COKCH Channel นะผมวันนี้ก็จะมาเล่นส่วนของเรียวมะนะผมหรือชื่อไอเนี่ยผมอ่านไม่ออกอะ ยูโคโน ทัจิบานะอะไรอะไรทัจิบานะแหละอ่ะ ผมก็ตอนนี้ผมติด top ที่ 12 ของ Thailand ผมโอเคนะ ก็นี่ครับผม นี่ต่อไปผมจะขึ้นในส่วนของเอเชียนะแต่แบบพยายามขึ้นให้ได้แล้วกันผมตัวนี้นะ โอเคผมวันนี้ก็จะมาเล่นตัวนี้โชว์นะผม บอกเลยว่าทัจิบานะอะไรกันนะเออชื่อง่ายดิโอเคมา เอาเดี๋ยวผมจะให้ดู top นะว่าวันนี้ผมติด top อะไรนะผมตอนนี้นะโอเค top ของ Thailand ผมนี่ top 41นะผมของ Thailand นะแต่ว่า เอเชียตอนเนี้ยถ้าจะติดจริงๆก็น่าจะประมาณ top 4เอยประมาณแต้ม4,000นะผมที่จะติดนะ ดูแป๊บนึง ใช่ผมน่าจะ4,000คือติดเลยนะผมโอเคมา แล้วอยู่คอมหนึ่งหนึ่งดานผมขึ้นค้างแอร์ยี่มานานแล้วปะก็ได้ครับผมทุกคนโอเค ส่วนตัวของทาจิบานะนี่ก็คือเรียวมากของ Arena of Valor นะผมโอเคนะ มาก็จะมาแบบ ตึงๆหน่อยนะครับวันนี้ก็ของทั่วประเทศนะ เรามีส่วนของอุ้ยแมวอ้วนนะผมโอเคของอินเดียนะผมโอเคนะ โอเคก็เออก็อย่างหนึ่งขอพูดหน่อยแล้วกันนะว่าก็สวัสดีวันมาฆะเอ้ยวันวิสาขบูชาสำหรับใครที่อยากทำบุญเข้าวัดเข้าบาเข้านะผมเข้าวันนี้นะพรุ่งนี้นะผม โอเคมาก็เริ่มเล่นหน่อยมา เอ้ยเข้ามาก็โอเคเดี๋ยวมึงติดอะไรนะโอเคมาแบนนะขอให้แบนเป็นตัวของฉลามนะผมโอเคมา ฝั่งนู้นนะผมจะเลือกแบนเป็นตัวของอะไรนะฝั่งนี้ฝั่งเราเลือกแบนไฮโน่กับฉลามนะผมหรือว่าลามนั่นเองนะ โอเคนะถ้าผิดขออภัยนะผมฝั่งนู้นเลือกแบนของอารัมนะผม อารัมกับอาเรสเตอร์นะผม ฝั่งเรานะผมมีโตโร่ครับผมโตโร่ support ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ โอเคครับไปครับ first pick เป็นส่วนของมูราดผมป่า jungle นะผมโอเค ฝั่งนู้นเขาจะเลือกส่วนของอะไรเอ่ย เลือกเป็นส่วนของโชเกอร์นะผมมายืน carry นะผม ฝั่งนั้นจะเปิด off เลยหรือไม่หรือว่าจะเปิด sup ก่อนโอเคเปิด off มาเป็นส่วนของริปเปิลนะครับผมโอเค นั่งงงเลยเป็นโทษ ครับโอเคครับฝั่งเราครับ mage เป็นของ mage ใช่ป่าวะใช่ป่ะนี่ mage ใช่ป่ะ ใช่ป่ะmage เราเลือกเป็นส่วนของรูอี้นะผมแล้วก็ support เราเป็นส่วนของแก๊กนะผมฝั่งนู้นครับ support เป็นส่วนของช้างหนาครับผมแล้วก็ jungle เป็นส่วนของริงนะผมฝั่งผมนะผม เลี้ยวมา offlane เจอกับ ริปเปอร์ เจอกับมาล็อก เออ เข้ามา แล้วก็อย่างนึงนะผมได้เป็น creator HOK แล้วผมแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ ของทาง official นะครับเป็นส่วนของที่คนไทยเขาจัดกันเองนะเอ้ยครับแล้วก็ฝั่งเราจะมีส่วนของกาโร่หรือว่าเป็นส่วนของเทลทางฝั่งนู้นเป็นส่วนของเดี่ยวเซียน mage นะครับผมโอเค มาก็จะพูดถึงเรื่อง creator หน่อยแล้วกันนะก็คือผมได้เป็น creator HOK แล้วแต่ว่า ไม่ใช่แบบ official ผมเป็นแบบส่วนของ แบบคนไทยจัดกันเองเป็นแบบเหมือนกับเป็น GM มาจัดให้นะผมโอเค นะน่าจะ GM นะผมทางผิดขออภัยนะเป็น ผมขออนุญาตไม่เดี๋ยวผมแปะเพจลิงก์เพจให้แล้วกันนะจะติดตามเนาะ โอเคผมมาครับอุ้ย ผมเจอแล้วคนสองคนครับผมนะ เอ้ยผมเจออีโวตอะ ตอนนี้นะครับเราได้เจอกับมูราดผม top ประเทศนะผมแล้วก็แก๊ก top ประเทศกาโล top ประเทศเทลแหละโอเค <coughs> แล้วก็มาเจอส่วนของ COV top 7,000 กับ 9,000 นะผม COV top 6,000 นะผม โอเคนั่นแหละตอนนี้อาจจะไม่เฉิดฉายนะอาจจะแบบเทลอาจจะเป็นมูราดเฉิดฉายนี่ skin สวยมากนะทุกคน มูราดสวยมาก skin อ่ะนี่ลูอี้โอ้โหแบบ อุ้ยอยากได้มูราดอ่ะ <laughs> โอเค ผมจะพยายามดันขึ้นเอเชียนะแล้วก็เอาเกมที่ตึงๆมาให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับผม เราเจอสองมาหรอกนะผมโอเค <coughs> มาผมจะสอนวิธีการเล่นเรียวมาแบบ HOK นะว่ากดยังไงเล่นยังไงนะ เช็คเอาหน้าเช็คผมเลย ปึ๊บครับครับมันเจ็บกว่าเราเยอะมากกว่าผมแล้วก็เดินออก จะปาดดูนี่อ่ะ กดฮิวด้วยนะผม recovery เลย มันติดเม็ดนะคนนี้กระตุกขออภัยผมเพราะว่า เครื่องก็กระจอกอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ลื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอเคเมื่อเรามันคิงแล้วก็มาตี นี่คืออะไรผมบอกไม่ถูกว่ะปูมั้งโอเคมาตีไปครับผมตีไป แล้วฟ้านัวๆเนี่ยเครื่องกระตุกแน่นอนไม่ต้องกลัวผมช็อตนี้ <coughs> โอเคครับผมแล้วก็ค่อยๆเล่นครับเราก็ค่อยๆ save ไปก็ได้ครับผมไม่ต้องกลัวนะ แต่คลิปแม่งตีแรงสัส ชึบ มันจะปาดผมไหม ปาดไม่โดนนะโอเคไม่เป็นไรครับผม ฟึบ โอเคนี่เลือดเกิดผมยังไม่เก็บเลือดนะ <coughs> ไปครับเก็บเลือดก่อนทุกคนมา มูราทำมูราจบบนผมเป็น skin ที่ผมว่าสวยนะผมว่าเนี่ยถ้าผมปรับกราฟิกแค่2นะนี้ ได้ปรับ1นะเดี๋ยว1จะไม่เห็น damage จะไม่เห็นพวก damage ลิงมาผมลิง first blood ผมสวยงามของฉันนี่ครับ ต่อได้ slow ผม slow ปึ๊บปั๊บ แทงหนึ่งที ulti เรียบร้อยผมมูราผมทำสกอร์ได้สวยงามนะผมโอเคช็อตนี้นะ โอเคมาครับผม น่าตกใจ ไอ้ครับตอนนี้น่าจะตีป้อมนิดๆหน่อยๆก็แล้วเนาะไม่มีอะไรทำ ผมขออนุญาตแท็กคลิป wave นี้เลยแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเคครับ เรียวมาเนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์ creep ค่อนข้างไวมากๆนะผมมองว่า โอเคนะ โอเคก็ เดี๋ยวเซียนตัดตั้งก่อนปึ๊บ ฟิกเกอร์โยกช็อตนี้โอ้โหเตี๋ยวเซียน โคตรแรงอ่ะพูดตรงๆเลยเกมชี้เนี่ย มันแรงไปเซเวล่าของผมเป็นเซเวล่าเอ้าไม่ใช่ลุยเหรอ โอ้แล้วบอกว่าลุย แต่ว่าผมว่าลุยไปแล้วผมโทษนะนี่เป็นคือส่วนของ เรียกว่าอะไรนะ เซเวล่า โอ้โทษทีว่ะช่วยไม่ทัน ชิบหายแล้วโดนแข็ง โอเคครับคิวเลือดผมไม่เป็นไรคิวเลือดนี่แหละโอเค ไปเบื้องต้นผมโอเคจะมาดอกนะมาหลอกอันติแล้วผมผิดว่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วผมช่วยดูแลสุขภาพด้วยนะผมไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวแล้ววะ ก็ฝนตกนะก็ดูแลสุขภาพกันนิดนึงผมไม่เดี๋ยวเปิดโรงเรียนแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ นนหนึ่งเฉยเลยอะไรวะ อ๋อผม ปึ๊บดูเลือดผมปึ๊บปึ๊บโอเคลิงมาช็อตนี้กูตายครับช็อตนี้ยังไงกูก็ตาย <laughs> ลิงมายังไงกูก็ตายจะอยู่ทำไมล่ะ แต่พอแบบมูรัดโอ้โหไม่เข้าผมสมชื่อตัวละครปาดกระดาษในเกมนี้จริงๆแต่เกมนี้แรงกว่า RV นะอ้วนตรงเลย ต้องมูรัดเกิดอะ โอเคผมฝั่งนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวผมเราเล่นชิวๆสบายๆพอผมตอนนี้นะ สกินเช่าก็เงี้ยแหละ เหมือนมูราเราจะเล่นตรงกลางต่อนะผมเพราะว่ามาหลอกอันติแล้ว อ้าวอันติพอดีแล้วเมื่อกี้มันเห็นอันติคูดาวไว้อยู่นะ เมื่อเห็นอันติไปเมื่อกี้เองอันติแหละ แล้วช็อตนี้เขาหิวจัด <laughs> โดนคลิปตีตาย <laughs> มูลาผมหิวจัดช็อตนี้โอ้โหเสียดายมากช็อตนี้ถ้าเมื่อกี้ไม่หิวน่าจะรอดอยู่นะลิงไม่รู้ว่าลิงอยู่ไหนนะ แต่ป้อมน่าจะได้นะป้อมบนนะโอเคถ้าไม่ผิดพลาดนะถ้าลิงอยู่ดีลิงจะเอมาเงี้ยก็จะตกใจอยู่ <laughs> โดนคลิปตีตายฮะฉันเลยช็อตเมื่อกี้ <coughs> เดี๋ยวลองมาช่วยล่างแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ฮาจริง โดนคลิปตีตาย เจ็บครับเครื่องหลอดผมเปิดอันตีแล้วผมช้างเปิดอันตีนะ <coughs> มุหลาดจะให้มุหลาดดูบนมากเลย โอเคครับ frame rate ก็ตกอยู่ที่30-40นะเวลาอัดคลิปนะเครื่องนี้เนาะ แต่ก็ถือว่าดีกว่า RV แม่งป่านนี้คงค้างไปแล้วนะ หนึ่งทีหนึ่งที ulti เก็บงานผมสวยครับผมมูราช เดี๋ยวตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ได้ครับเราทำเลนทำอะไรก็พอผมตอนนี้นะ มาหรอกผมมาหรอกมี buff ฟ้าด้วยโอ้โหผมขอ buff ฟ้าได้ไหมครับนั่นน่ะอยากใช้ buff ฟ้ามากเลย ผมอยากได้ buff ฟ้านะมาหรอกสวัสดีครับฟาล็อก แต่ความจริงมันคือริปโป้นะในโอเคอะ แต่ความจริงมันคือริปโป้นะทุกคน <coughs> มันคือริปโป้แต่ใน RV มันคือมาหรอกอะผมก็งงอยู่ลิงมาแบบนี้ครับโอ้โห ขออนุญาตครับนี่ครับหลบแบบดิจิตอล <laughs> ลิงอะ จะเอาผมแบบคุณต้องมา5 คนครับคนจะเอาผมคนเอาผมลงอะ เดี๋ยวเขาตัดต่อตัดเกินเขาตัดให้เขาตัดต่อตัดขึ้นต้นเกมหน่อยนะ <laughs> เขาตัดต่อขึ้นต้นเกมหน่อยนะ ไอ้เชี่ยเอ้ยไปตีช้างเฉย โอ้ย อ้าว นี่เนี่ย flicker โยก ให้เกือบตัวเตียวเส้นตันแล้วเมื่อกี้ ดึงโอ้ยไม่ได้ผมเราพลาดกันนะไม่ต้องกลัวผมแก๊กนะ โอเคผมชนะ ป้อมกลางน่าจะได้นะถ้าผมจะเล่นต่อน่าจะโอ้ย ได้แก๊กดึงมากันนะถ้าแก๊กดึงมาก็น่าจะได้อยู่ ดึงเลย ดึงสิ ดึง เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้ววะ นี่ไงจากที่เราล้อเขาว่าตัวปากกระดาษมา แน่แน่ทำไรอะทำไรอะทำไรอะ <coughs> เป็นไงล่ะทุกคนแต่ที่เราจะ ว่าตัวปาดกระดาษแม่งปาดลิงโชว์กูเลยเป็นไง <laughs> โอเคขอแพ้คำหยาบด้วยนะผมไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวแล้วก็เอ้ยสวยโอ้โหฟิกสวยมันดู แต่เมื่อกี้ดูดก็น่าจะไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันมีนั่นอยู่ เรียกว่าอะไรนะเกาะเฮ้ย ตอนนี้อาจจะไม่โชว์เยอะนะผมเพราะว่ามันเรียวมาเป็นตัว late game นะผมก็อาจจะใช้ของนิดนึง โอเคนะ พยายามเล่นเคลียร์ creep ไปเลยผมไม่ต้อง fight เพื่อนนะพยายามเคลียร์ creep ไปนะเรียวมะ ตัวมันเคลียร์ creep ไว้อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวหรอก ผมได้ มันเรียกว่าอะไรนะไอเทม RV ผมลืมชื่อไว้นะ อันนี้แบบลืมจริงเลย เจ๊มาออกแล้วปะมีคนแล้วปะ อุ้ยเหี้ย ทุกคนนี่ไงนี่ไงเอาผม มันมา5 คนนี่ไง <laughs> โอ้ยเอาผมมา10 คนครับช็อตนี้เอานี่จะเอาผมต้องมา10 คนครับ เพื่อนไม่มาเมื่อกี้กูตาย ไฟครับช็อตนี้ครับโอ้โหดูละปาดก็ได้ครับช็อตนี้ครับโอ้โหจ็อกเกอร์อันติช็อตนี้ครับมาต่อครับเอามาล้วงหาครับผมฝันนี้ครับผมฝันดีครับน้องไปแล้วครับช็อตนี้ครับดึงก็ป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปโอเคครับผมได้ shutdown มาทางส่วนของมาลอสนะผมตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเสี่ยงอยู่ช็อตนี้ครับผมช็อตนี้เดี๋ยวเสี่ยงครับโอเคครับเดี๋ยวเสี่ยงหนีนะผมช็อตนี้ ป้อมกลางน่าจะได้นะผมโอเคถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อ้ายกูโดนอีกแล้ว หนึ่งทีผม ไม่มีเตี๋ยวถ้ามึงไม่มีเตี๋ยวเซียนอันตีเมื่อกี้นะ มาครับผมครับ แต่ยูรุแรงอยู่นะซิวิล่าเนี่ย คิดว่าเป็นร้อยนะ RV คิวแค่60เอง ปึ๊บโอเคผมได้ดาร์กมานะไอ้ได้มังกรมา โอกาสมีพริบตาเดียวโอกาสมีพริบตาเดียว ดึงมาเลยไม่ต้องกลัวหรอกดึงมาเถอะ เดี๋ยวมันจะมีคนอยู่อะไรประเด็นไม่ใช่หรอก ถ้าเกมตึงผมการันตีได้เลยว่าอยู่ประมาณ20อยู่ประมาณ30นาที ไม่ถึงหรอกว่าก็เฉลี่ยมาแหละ แต่ผมว่าไอ HOK ที่มันสนุกเพราะว่ามัน fight กันบ่อยนะประเด็นอะ <coughs> โอเคยังไม่10นาทีนะผมไปเคลียร์ล่างได้อยู่ น่าจะทันนะ เพราะหลิงเดี๋ยวลิงไม่ต้องมาเคลียร์แหละไม่เอาอะโอเคแต่ว่ารู้งาน น่าจะเพราะว่ามันเปิด map อยู่น่าจะเห็นแหละ อันดับเลนบนเหมือนจะมีการ fight กันเกิดขึ้นอันดับเลนบนครับช็อตนี้ครับผมว่าไงครับ ผมเหลือนี่น่าตีมากเลย เอ้าไปตีคลิปโดนเอ้ยจะไปตีป้อมโดนคลิปเฉย ปาดทีนึงปุ้งแตกเอาแล้วผมจะเลนบนมีการ fight เกิดขึ้นแล้วผมมีการ fight 4ต่อ3ต่อ4ของช็อตนี้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ครับมี5ต่อ5แล้วตอนนี้ครับผม fight จะครับจะไปเคลียร์กลางไหมครับเราจะเล่นต่อครับช็อตนี้ให้แก๊กดึงมาเช็คผมครับช็อตนี้ครับผมไม่โดนผมไม่มีนะครับผมโอเคครับ เลนบน2ตัวอย่างนี้ครับเอาไงครับผมช็อตนี้ครับมาหลอดหลุดคำช็อตนี้ครับผมจะเอามาส่วนของมาหลอด flicker ครับไปแล้วนี้แทงรวมๆช็อตนี้ครับโอ้โหปาด1 2 1 2นะโอเคครับได้หยิบมาส่วนของ2 2แลก1ครับช็อตนี้ครับผมครับจะเป็น2แลก2ช็อตนี้ ผมครับ แทงไปผมหนึ่งทีผมโอ้โห ใครบอกคลิปถือโล่ ใครบอกคลิปถือคลิปนะ ก็เป็นส่วนของ1แลก4ผมจะแลก5ช็อตนี้ครับเร็วมากครับเอาไงครับผมช็อตนี้เร็วมากครับไปเทคโอ้โห กด skill 2อัดหน้าตึกๆครับผมโจ๊กเกอร์ครับช็อตนี้ผมโอเคครับ เร็วมากผมจะเล่นต่อช็อตนี้ครับผม ยังเล่นต่อครับผมยังเร็วมากยังเล่นต่อผมกด sprint ไปแล้วนะผมโอเคครับได้ ยืนโซนให้เพื่อนได้จากมาผมโอเคครับเร็วมาเป็นตัวที่โกง เราเปลี่ยนอาชีพนักพากย์ดีป่ะทุกคน เราเปลี่ยนอาชีพนักพากย์ดีป่ะ ผมตอนนี้ฝั่งผมนั้นได้ปล่อยเลนกลางเลนล่างเนาะ นี่ทุกคนนะขนาดผมไม่ทำอะไรผมยังที่2เดียวดิจะไม่ทำอะไรเลยยัง2แล้วแต่ก็ไม่ได้ เดี๋ยว ผมเลโป้ครับช็อตนี้ครับเดินเตะอย่างนี้ครับกลัวผมครับช็อตนี้ครับป้อมกลางหน้าตีมากเลย ได้ดาบแดงแล้วทำส่วนผมนะ ครับชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นส่วนของดาบลด damage แล้วกัน Why? ปาดกระดาษโชว์หนึ่งทีโอ้โหด่าเขาว่าปาดกระดาษแม่งวายแทงบลู หมอบอกว่าทำไมอ๋อมันบอกว่ากูจะเอาผมแปลให้กันนะผมแปลว่าเออเนี่ยผมเออเนี่ยฉันจะเอาบูจะเอาไปทำไม <laughs> เออเป็นไงผมแปลเก่งมากไอ้เชี่ยเนี่ยเล่นเกมพวกนี้ผมแปลเก่งนะรู้สึกเก่งขึ้นแหละ ใช้ก็อังกฤษแบบไม่ได้เก่งมากแต่ก็พอรู้เรื่องอะพอแปลได้อยู่อะ โอ้โหเสียดายมากช็อตนี้ครับผมจะเป็นตัวปาดก็ได้มันจะเป็นตัวแทงก็ได้มันจะเป็นอย่างนี้ครับชึกถือดาบเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้วจุดบุราดปาดโอ้โหกด ว้า ว้าถ้ายากชมอีกที ป้อมก็น่าเอาคนก็อยากได้ แต่เอาป้อมดีกว่า โอเคของนี้ครับเป็น ชนะเลยไหมช็อตนี้ครับผมถ้าชนะก็ดีผมถ้าแพ้ก็ไม่อะไรของช็อตนี้ครับตีป้อมครับช็อตนี้ครับตีป้อมอย่างนี้ช็อตนี้ โอเคผมก็เป็นการชนะไปผมสกอร์2-1-7นะผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แต่ก็สนุกนะผมมองว่าโอเคอยากให้ทุกคนโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะผมก็สนุกดีนะผมก็ เหนื่อยเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยเหนื่อยนะผมก็ อันนี้จะเป็น top ที่ ไม่ใช่เป็น top ผิดเป็นการเล่นที่สนุกนะเกมนี้ อยากให้ทุกคนเข้ามาหันมาเล่นเกมนี้เยอะๆนะในไทยอยากให้ดังๆนะผมก็ ตึงมากทุกคนตอนนี้แต่ว่าสนุกสนุกสนุกตึงแบบสนุกอะโอเคนะบวกอะไรไม่รู้ไปดูอะ MVP ก็คือมูราดนั่นเองผม skin อะไรไม่รู้จนซื้อมาได้ นี่ครับดูอลังการนะผมขอคนจีนเหรอผมเปิดด้วยหน่อยแล้วกันนะ โคตรเท่ skin เนี้ยอยากได้มากอะ ดูดิเท่มากเลยทุกคนดิ เอาเลยแล้ว MV เปิดได้กว่า RV เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เปิดได้กว่าไปผมโอเคทุกคนนะ โอเคผมกลับมานะสกอร์ผมได้ที่3นะผมเป็นยังไงได้ที่3วะ <laughs> งงเลยเนี่ย อะไรอะ เอ้า เอ้า เข้าไปโอเคมาแล้วจะมาดู top ที่ว่าผมอยู่ top ที่เท่าไหร่แล้วนะของประเทศนะ โอเคมาผม top 10แล้วนะผมโอ้โหขึ้นมากับแบบก้าวกระโดดมากนะขึ้นมากับก้าวโดดเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะขึ้น top เอเชียให้ผมจะพยายามขึ้น top เอเชียนะ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะผมก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันครับผม bye